หัวหน้าครับ ผมขอเบิกเงินล่วงหน้าสักแปดพันได้ไหมครับ
อีกไม่กี่วันเงินเดือนก็จะออกแล้ว ถ้านายจะขอเบิกล่วงหน้า ฉันไม่อนุมัตินะ เราไปกันเถอะค่ะคุณแนน
คุณบุตรคะ ทำไมไม่ลองฟังเหตุผลของเขาดูก่อนล่ะคะ เขาอาจจะมีความจำเป็นจริงๆก็ได้ คุณคะ ช่วยบอกฉันได้ไหมคะ ว่าคุณมีปัญหาอะไร
แม่ผม แม่ผมป่วยครับ ผมอยากพาแม่ไปรักษาที่ดีๆ ผมสงสารแม่ ผมไม่อยากให้แม่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ คือแม่ผม ไม่เป็นไรครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ปีนี้บริษัทมีผลประกอบการดี ฉันเลยอยากจะเพิ่มโบนัสพิเศษ ให้กับพนักงานดีเด่น ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ค่ะ นี่ค่ะ โบนัสของคุณ สองหมื่น บาท
จริงเหรอครับ
รับไว้สิคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ฉันขอให้แม่ของคุณหายป่วยไวๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับคุณบุตร ขอบคุณมากๆเลยครับ
คุณแนนคะ เงินก้อนนั้นเป็นเงินที่เราจะเอาไปซื้อวัสดุให้ลูกค้านะคะ แล้วอีกอย่าง คนงานไม่ได้โบนัสไม่ใช่หรอคะ
คุณบุตร จำไว้นะคะ ลูกน้องก็มีจิตใจ มีหัวใจไม่ต่างจากเรา เราดื่มน้ำจากบ่อ ก็อย่าลืมคนที่ขุดบ่อด้วย ถ้าลูกน้องมีปัญหา เราก็ต้องดูแลเขา ช่วยเหลือเขา เท่าที่เราจะช่วยได้ อย่าลืมนะคะ ที่บริษัทมีทุกวันนี้ได้ ก็เพราะใคร
ฉันขอโทษนะคะคุณแนน ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วค่ะ
หัวหน้าครับ
อ้าว เติ้ล
ขอบคุณหัวหน้ากับคุณแนนด้วยนะครับสำหรับโบนัสในวันนั้น ตอนนี้แม่ผมหายดีแล้วครับ
จริงเหรอ ดีใจด้วยนะ
แม่ผมฝากมาให้หัวหน้ากับคุณแนนครับ
ขอบใจนะ
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
นี่นะหรอ สิ่งที่ได้จากการให้ ที่ผ่านมาเห็นแค่ในละครคุณธรรม ไม่คิดเลย ว่าวันนี้ฉันจะได้มาเจอเรื่องแบบนี้กับตัวเอง